สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาควายออกมาเล็มหญ้าครับ อยู่แต่ในคอก จ่อยเบิดเลยครับ พุ้น อันนี้ลูกเพิ่นกินนมครับ อยู่แต่ในคอก พุ้น จ่อยจนแป กินอิ่มอยู่ก็จ่อยแล้วครับ คันขังคอกครับ บ่มีสนามให้ย่างครับ กินแปนเบิดอันนี้แถวนี้ มื้ออื่นเพิ่งเอาออกมาครับ บรรยากาศตอนแลงๆ นี่ครับ คนหญ้า กินแบบหิวโหย คาแต่หญ้าเข้าไปเบิดมื้อ นี่แม่ลูกเพิ่นครับ แม่สูง 130 บวก กับลูกเพชรอีสานครับ ลูกสาวเพชรอีสาน หางกระรอกพี่น้อง โอ้ หาวแฮง อันนี้เป็นแปลงหญ้าลูซี่ครับ ตัดไปตัดมาบ่เกิดครับ เกิดหน่อยๆ เขียวๆ หน่อยๆ นอกกันจักหญ้าหยัง หญ้าธรรมชาติเกิดเต็มเลย อันนั้นสูงๆ นั่นเป็นเนเปียครับ หญ้าเนเปีย นี่ บรรยากาศตอนแลงครับ อันนี้เป็นลูกชายครับ ได้ลูกชายเบิดเลย อันนี้ก็ขังคอกคือกันครับ แต่บ่มักจ่อยเพิ่นนี่ เพราะว่าเป็นหนังหนา ขาใหญ่ หนังหนาขาใหญ่ ท้ายใหญ่ครับ ขนาดจ่อยๆ อยู่ในคอก 3-4 เดือน ตั้งแต่หว่านข้าวพุ้น แบ่งอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ หาบ้านใหม่ กินหญ้าเก่งทุกตัวครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ แต่ว่าตอนนี้ราคาควายต่ำแฮงพี่น้อง เว้าบ่ค่อยได้ครับ นะครับ บรรยากาศตอนแลงๆ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่อึดหญ้าแต่จ่อย แผงหญ้าซิกแนวเฮาก็มี กินจนว่าซั่น แต่บ่มีสนามย่างครับ เพราะว่าหม่องนี้ก็บ่ได้อ้อมนะ พุ้นหญ้าจนท่วมหัว ครับผม คลิปนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ส่ำนี้แหละครับ ค่ำแล้ว สวัสดีครับ